มิวนิษฐาแจงด่วนเหตุทัวร์ลงยับหลังร้องไห้โฮเพราะคนขับรถติดโควิด กลายเป็นประเด็นเจอทัวร์ลงซะงั้น หลังนางเอกว่าที่คุณแม่สาวมิวนิษฐา ปล่อยฮาเหตุกังวลใจห่วงลูกในท้อง เหตุเกิดเพราะคนรถติดเชื้อโควิด-19 และมาทำหน้าที่ขับรถให้เธอและคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งสามีอย่างสามีไฮโซเซนทราพุทธมีการพูดขึ้นมาว่า ขนาดเราระวังมากๆขนาดตัวผมยังไม่ได้เจอพ่อแม่มา2 อาทิตย์ ส่วนมิวเองก็ไม่ได้เจอใครเลย เพื่อนก็ไม่ได้เจอเจอแค่สามีแล้วก็กลับบ้านซึ่งการเดินทางก็คนขับรถคนนี้เนี่ยแหละขับให้ ตอนนี้ก็กังวลมากเพราะเพิ่งเจอไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ซึ่งจากวันนั้นถึงวันนี้ก็ประมาณ 6-7 วัน คืออันนี้อยากแชร์ประสบการณ์มากเลยนะครับ ก็คือถ้าตัวเองรู้สึกว่ามีอาการก็ต้องรีบบอกคนอื่น ถ้ามีความเสี่ยงก็ควรที่จะบอกกัน คนอื่นจะได้ระมัดระวังเพราะเรามีความเสี่ยงเราไม่สบายใจมาก ซึ่งในขณะนั้นสาวมิวนิษฐาก็ร้องไห้ออกมาอย่างหนักโดยสามีก็รีบเข้ามาปลอบว่าไม่เป็นไร ก่อนที่จะลุ้นผลตรวจโควิดโดยสลับกันตรวจซึ่งผลปรากฏว่ารอดโควิดทั้งคู่ อย่างไรก็ตามชาวเน็ตแห่ติติงในทำนองว่าทำไมทั้งคู่คล้ายกับโทษว่าเป็นความผิดของคนขับรถ จากสถานการณ์แบบนี้คงไม่มีใครอยากจะติดเชื้อ ที่สำคัญตอนนี้แทบจะไม่รู้ว่าตัวเองติดหรือรับเชื้อมาจากไหน ซึ่งเหตุการณ์ลักษณะนี้ก็ไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้น กลายเป็นดราม่าทัวร์ลงในคลิป YouTube ของสาวมิวสนั่นหวั่นไหว